ในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคเหนือ มีป่าดอนหลวง ป่าที่ไม่มีใครเข้าไปเก็บเห็ด เก็บฟืน หรือแม้จะเดินผ่านหลังพระอาทิตย์ตก เพราะคนแถวนั้นเชื่อว่า ในป่ามีผีแม่บัวคำอาศัยอยู่ เป็นวิญญาณหญิงสาวที่ตายทั้งกลมอย่างอนาถเมื่อ100 ปีก่อน แม่บัวคำเป็นหญิงสาวรูปงามปากแดง ผิวขาวจนเกือบซีด แต่งานแต่งของเธอกลับไม่เคยมาถึง เพราะคืนก่อนวันแต่ง เจ้าบ่าวหายไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย แม่บัวคำเดินเข้าป่าตามหา ด้วยความโกรธแทบคลั่ง เธอตะโกนเรียกชื่อเขาไปทั้งคืน กระทั่งรุ่งเช้า คนในหมู่บ้านพบเธอ ยืนอยู่กลางป่า แขนตกข้างลำตัว ตาเบิกกว้าง มองออกไปไกลเหมือนเห็นอะไรบางอย่างในความมืด ท้องของเธอ ซึ่งตั้งครรภ์ถูกอะไรบางอย่าง กัดแหว่งจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มเห็นเธอวนเวียนตามป่าดอนหลวงยามค่ำคืน ชายชื่อพุทธเข้าไปล่าสัตว์ในป่าช่วงกลางคืน เขาเล่าว่า ขณะเดินผ่านลำห้วย เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงกระซิบที่หลังหู เจ้าเห็นเขาบ่พุทธหันไป ไม่มีใคร แต่เขาเห็นเงาผู้หญิงตัวสูงมาก ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ผมยาวดำสนิทปิดจนถึงหน้าอก ท้องของเธอ ยุบลงเหมือนถูกคว้านแตกด้านใน ดวงตาแดงสว่างในความมืดเหมือนสัตว์ป่า เมื่อพุทธจะวิ่งหนี เธอก็ยืดคอตามมา ช้าๆ ยืดได้ยาวเกือบ3 เมตร พร้อมเสียงกระดูกหัก กรอบ แกรบ กรอบ ชายคนนั้นวิ่งจนล้มหลายครั้ง แต่เสียงกระซิบยังคงไล่หลังมาตลอด ช่วยเขาแน่ ช่วยเขาแน่ เลือดของอีแม่คืนมาแน่ พุทธรอดออกมา แต่หลังจากคืนนั้นเขาพูดไม่ได้อีกเลย นับแต่นั้นเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังจากป่าดอนหลวง เสียงเหมือนหญิงคลอดลูก แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแบบไม่ใช่มนุษย์ เสียงแหลมจนสุนัขทั้งหมู่บ้านหอนพร้อมกัน ใครก็ตามที่ตอบกลับ หรือได้ยินเธอเรียกชื่อ จะถูกพบเป็นศพในวันรุ่งขึ้น ร่างบิดเตียว ท้องแฟบเหมือนถูกดูดของบางอย่างออกไป นิ้วทั้ง10ชี้ไปทางป่า ราวกับผูกบังคับให้บอกว่าเธอพาไปที่ไหน 3 ปีก่อน มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งบังอาจเข้าไปถ่ายคลิปในป่าตอนกลางคืน เสียงในคลิปนั้นถูกแชร์กันในหมู่บ้าน มีเสียงผู้หญิงกระซิบว่า อ้าย มาช่วยอีแม่แน่ ตามด้วยเสียงบางอย่างคลานด้วยความเร็วสูง ลากเท้าตามใบไม้ดังซู่ซ่า ซู่ซ่า ซู่ซ่า ก่อนคลิปดับวูบ วัยรุ่นทั้งสามถูกพบในเช้าวันต่อมา นอนซ้อนกันเหมือนถูกโยน หน้าซีดจนเป็นสีเทา เลือดในร่างหายไปเกือบหมด บนพื้นดินมีรอยเล็บยาวเป็นเมตร ขูดลากเข้าป่าลึก ตำรวจไม่กล้าเข้าไปสำรวจต่อ พระในวัดเดียวที่ยอมไปทำพิธีกล่าวว่า นางยังหาเด็กในท้อง หาไม่เจอก็จะเอาของคนอื่น และหลังพิธีเสร็จ ท่านรูปนั้นก็ป่วยล้มตายอย่างกระทันหันในสัปดาห์ถัดมา คนในตำบลเลี่ยงป่าดอนหลวงทุกค่ำคืน ไม่มีใครกล้าร้องเพลงหรือพูดเสียงดังหลัง6 โมงเย็น เพราะว่ามีคนเห็นเธอ ผีแม่บัวคำยืนอยู่ข้างถนน ท้องแฟบ ดวงตาแดงก่ำ คอยมองหาลูกของนางในเงามืด และบางคนสาบานได้ว่า เวลาขับรถผ่าน แสงไฟหน้ารถสะท้อนให้เห็น คอยาวผิดมนุษย์โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เหมือนกำลังตามใครกลับบ้าน